ตื่นเต้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้เห็น เป็นที่น่าเสียดายที่หลวงปู่ปานท่านสั่งห้ามขาดมิให้เด็กเหล่านี้แสดงอภิญญาให้ผู้อื่นได้เห็นโดยไม่จำเป็น เว้นไว้แต่เพื่อสงเคราะห์คนอื่นเป็นครั้งคราวเท่านั้น เด็กหลายคนเมื่อได้ขึ้นไปสวรรค์พรหมหรือพระนิพพานเบื้องบนก็จะได้รับเมตตาจากพระและเทพยดา บางองค์มอบของที่ระลึกและอาวุธของวิเศษบางอย่างมาให้ใช้งานในยามจำเป็นอีกด้วย ซึ่งพอจะสรุปได้สำหรับเด็กหญิงที่ได้มาดังนี้ ของที่พระพุทธเจ้าประทานให้ หนึ่ง พระพุทธรูปปางพุทธชินราชหนึ่งองค์ ได้มอบให้ครูเก็บไว้ สอง พระพุทธรูปปางขัดสมาธิสององค์ ให้ครูหนึ่งองค์ สาม พระดินเผาหนึ่งองค์ ของที่ท่านแม่ศรีมอบให้ หนึ่ง ธนบัตรใบละยี่สิบบาทใบ สอง ธนบัตรสามสิบบาท เป็นใบละยี่สิบบาทหนึ่งใบ สิบบาทหนึ่งใบ ของที่พระแม่กวนอิมท่านให้ หนึ่ง พลอยสีขาวสิบสองเม็ด สอง สตางค์สองบาท สาม กล่องสีแดงหนึ่งใบ เอาให้ครูแล้ว สี่ ตัวหนังสือจีนสองตัว ของที่หลวงปู่ปานท่านให้ หนึ่ง ลูกแก้วลูกใหญ่หนึ่งลูก สอง กระดิ่งสี่ลูก ของที่หลวงพ่อฤาษีท่านให้ หนึ่ง กระดิ่งหนึ่งลูก สอง เหรียญห้าบาท สาม ลูกหินสี่ลูก สี่ ลูกแก้วหนึ่งลูก พี่นางฟ้าท่านให้ หนึ่ง กลีบดอกไม้สวรรค์ สอง ดอกไม้สวรรค์ห้าดอก พี่ช้างให้ธนบัตรใบละสิบบาทหนึ่งใบ พี่นกแก้วให้พลอยหนึ่งเม็ด พี่ผีเสื้อให้ธนบัตรยี่สิบบาทหนึ่งใบ เด็กบางคนได้ของวิเศษเช่น ลูกแก้ว คทา จักร ซึ่งเป็นอาวุธวิเศษที่ใช้ต่อสู้กับพวกมารอธรรมทั้งหลาย อย่างเด็กชายอีกคนก็ได้เขียนบันทึกเล่าว่าได้เคยใช้อาวุธเหล่านั้นทำอะไรบ้าง ซึ่งล้วนแต่เป็นการต่อสู้กับพวกมารอธรรมทั้งหลาย เป็นการประกอบคุณความดีจนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพเจ้าทำหน้าที่ต่างๆ และได้เลื่อนขั้นตามลำดับทั้งที่เป็นเพียงเด็ก ฟังดูแล้วอาจไม่น่าเชื่อ ทั้งสิ่งนี้สิ่งเหล่านี้ต้องปฏิบัติเองจนสามารถร่วมรับ